สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพามากินร้านลิ้มนะครับ อยู่แถวอู่ตะเภาจังหวัดชัยนาทนะครับ ปลูกแบ็คเมจิกไว้เยอะเลยสวยมากเดี๋ยวเราให้ดู บรรยากาศ คันที่ภายนอกร้านหน่อยนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปดู อาหารภายในร้านนะครับเราสั่งไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบ็คเมจิก ตอนบอลแพงๆนี่ราคาได้เลยนะครับตอนนี้ก็ ราคาลงแล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่ก็ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ต้นไม้เยอะมาก มากับมีเหมือนเดิมครับมามีครับ ทำตัวให้มันดีๆเดี๋ยวไม่พามาเที่ยวนะวันหลังรู้ป่ะ เร็วๆ เดินขึ้นไป ต้นไม้เยอะมากนะ ร้านลิ้ม บัวด้วยสวยป่ะ นู่นนู่นข้างนอกข้างนอก ข้างนอกนี่ บรรยากาศดีมากนะ อากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะด้วย เดี๋ยวเราถ่ายต้นไม้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูบัว บอนก็เยอะนะ ที่โทรมาสั่งไว้ครับ ตอนเย็นๆใครจะมานอนชิลๆก็ได้นะครับ นี่โต๊ะเราอยู่ไกลๆนะครับ นี่มาถึงโต๊ะที่เราจองไว้แล้วนะครับ เย็นมากร่มด้วยครับ บรรยากาศดีแนะนำเลยนะครับ มีบัฟฟาโลโนอาด้วย
ชามะนาว30 บาทเอง แก้วใหญ่
ปึ๊บ นี่นะครับบัฟฟาโลโนอา แวบ เดี๋ยวเรารออาหารสักแป๊บนึงนะครับ วันนี้อาหารเรามาแล้วนะครับ
ได้นะคะ
มันเป็นตำขาไก่นะครับตำตีนไก่
ลูกค้ารับเป็นน้ำอะไรไหมคะ
ไม่เอาน้ำเลย มีอะไรแนะนำไหมครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ แล้วก็ข้าวผัดกุ้งนะครับ
นอนน้ำอะไร
ขอพริกป่นด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ น้ำ
แล้วก็เราสั่งมะพร้าวนมสดนะครับ แล้วก็ชามะนาวไปอีกนะครับ
นั่งแถวเดียวกันเปล่า
เดี๋ยวเราให้ดูเมนูนะครับ มีทั้งกาแฟนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ที่เราสั่งนะครับ ข้าวผัดกุ้ง พวกต้มจืด เนื้อแดดเดียว ต้มกระดูกอ่อน ต้มแซ่บ อาหารอีสานก็มีนะครับ ตับหวานอาหารป่าก็มีครับ
พอดีว่ามะพร้าวหมดค่ะ สอรี่ด้วย
มะพร้าวหมด
เอาอะไร
มะพร้าวหมด เอาเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวหวานน้อยก็ได้ครับ
โอเคค่ะ มึงส่งช้อนให้แม่
ครับ เดี๋ยวเราลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ